Welcome to Mobile Legends!
โอเค วันนี้อยู่กับเบนครับ คลิปนี้อยู่กับเบน
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เบน nerf แล้ว nerf skill หนึ่งนะ
Smash them!
ก่อนเกมก็มีปัญหาครับ
All troops deployed!
เพื่อนฝั่งเราเนี่ยก็ถามว่า why pick BANE ทำไมถึงเลือกเบนนะ คือประมาณว่า เบน nerf แล้วมึงจะเลิกมาทำไมประมาณนี้ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ลองดูลองดูครับเฮ้ยเลนบนไม่มีใครวะ เบนป่าครับ โอเค ผมชอบ skill หนึ่งเบนมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ก่อนโดน nerf น่ะ ก่อนโดน nerf อะ skill หนึ่งแรงมากเลยนะ เราลองมาดู skill หนึ่งของเบนดีกว่า ผมชอบที่มัน stun นะ ดูนะ ดูนะ เห็นไหมตาย ว่าเลียตายดูดิ ผมชอบตรงนี้แหละ เวลาเราใช้ skill หนึ่งเดินโดน creep นะ มันจะกระเด็นไปโดนตัวที่อยู่ด้านหลังเลยและไอ้ damage กระเด็นมันแรงมากเลยนะ โอ้โห เนี่ยผมชอบ skill หนึ่งของเบนตรงนี้แหละ เวลายิง skill หนึ่งตัวหลังตาย <laughs> แต่มัน nerf แล้วอ่ะ แต่ถ้าเล่นดีๆก็ชนะก็เล่นได้แหละ มัน nerf skill หนึ่ง ผมเล่นสายกายภาพนะ เพราะว่าเอา emblem นักฆ่ามา เป็นไงเป็นไง โอ้ไม่เจ็บเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมลองยิงดูไม่เจ็บเท่าไหร่
An ally has been slain.
skill หนึ่งมัน nerf อะเฮ้ยเบเฮ้ยเกรนเจอร์เลือดน้อยตายนะเกรนเจอร์เลือดน้อยถ้าโดน skill หนึ่งอะยิงโดนใครก็ได้มันจะ stun เป็นไง มันโดนตัวหลังใช่ไหม เดี๋ยวเราดูเลยดูนะเราดู ไม่มีใครมาว่ะ โอเคครับ เกนเจอร์ตรงนั้น ตายนะเกนเจอร์พ่นไปเดี๋ยวหลบได้ไม่โดนว่ะ เฮ้ยทำไมไม่โดนนะ
Slain.
โอเคตรงนั้น อะไรเกนเจอร์อะไร ใจเย็นครับ ตายนะเว้ยเห็นไงเห็นไง ผมชอบมากเลย skill หนึ่งของเบนเนี่ย อยู่ๆก็ตายครับ ตัวที่อยู่ด้านหลัง เราใช้ skill หนึ่งเดินโดนตัวที่อยู่ด้านหน้านะ แต่ว่ามันกระเด็นไปโดนตัวที่อยู่ด้านหลังด้วย ผมเคยโดนนะฝั่งตรงข้ามเอาเบนมาในผมเลือดน้อยนะกำลังจะไปเคลียร์เลน และเบนใช้ skill หนึ่งพ่นมา <laughs> ผมตายงงเลยตายได้ไง <laughs> เนี่ยผมชอบเบน skill หนึ่งมากเลย แต่ว่ามัน nerf ไง เพราะว่ามันแรง ก่อนหน้านี้มันแรงมากเลยนะ แต่ตอนนี้มัน nerf แล้ว มัน nerf แล้วไงต้องลองดูครับว่าอะไรจะ work กว่า ระหว่าง skill ระหว่างของกายภาพกับ damage กายภาพกับเวท damage กายภาพกับเวท อันไหนจะ work กว่า
Our turret has been destroyed.
ถ้าเราใช้เอ้ยตายนะ สวยครับ
Has been slain.
ถ้าเราออกของกายภาพนะ skill 1กับ basic โจมตีมันจะแรงออกของกายภาพ skill 1กับ basic โจมตีมันจะแรง ถ้าออกของเวท skill 2กับ skill ulti มันจะแรงแล้วแต่เราล่ะ ทีนี้ก็แล้วแต่เราจะเล่นยังไง แต่ส่วนมาก top โลกนะไปดูใน item ของ top โลก เขาจะออกเป็นกายภาพมากกว่า ไม่มีใครออกของเวท <laughs> แต่ออกของเวทได้นะ ออกของเวทได้ แต่มันจะเพิ่ม damage ให้ skill 2กับ skill ulti นะเวลาออกของเวท แต่ถ้ากายภาพ skill 1กับ skill basic โจมตี ทีมเราเล่นได้แต่ไม่มีใครดันป้อมมาดูดิ มั่วแต่ห่วง buff แฟนนี้เอ้ยไม่โดนเฮ้ยสวยครับ มาดิ มาดิ มาดิสวย เฮ้ยตัวนึงโอ้ย slow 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 โอ้โห slow ใช่ไหม วาเลีย slow ใช่ไหมมันออกของ slow นี่หว่า เวลาเล่นเบนเนี่ย เวลาเรากด skill นะพยายามกด basic โจมตีด้วย เพราะว่ามันจะมี passive ของมันนะ ใช้ skill 1กด basic โจมตีใช้ skill 2กด basic โจมตีเพราะว่ามันมี passive เห็นด้านล่างไหมด้านล่าง passive แล้วก็ใช้ basic โจมตีใช้ skill 1ใช้ basic โจมตีใช้ skill 1ใช้ basic โจมตีครับสลับกันไปครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ย เราก็ใช้ basic โจมตีด้วยครับเพราะว่ามันมี passive ของมันเนี่ย passive นี่แรงมากเลยนะ ไอการพ่นน้ำเนี่ยเวลาตีด้วยดาบแล้วมีน้ำกระเด็นออกมาเนี่ย นั่นแหละ passive ของเบน ไป ตายครับ โห นี่มัน nerf กากขนาดนี้ใช่เหรอ <laughs> ก่อนหน้านี้มันโหดมากเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้สิ ไปดีกว่าโรเจอร์ยังดีกว่าเลยโรเจอร์มัน buff skill ulti buff เกราะ โรเจอร์ยังดีกว่าเลย เบนเนี่ย main เบนเนี่ยผมว่า ไม่ค่อย work แล้วล่ะ แต่ก็ยังเล่นได้นะถ้าเล่นดีๆก็เล่นได้แหละ ถึงว่าแหละเพื่อนผมด่า มึงเลือกเบนมาทำไม เบน nerf แล้ว <laughs> เพื่อนในทีมอ่ะ เอาโรเจอร์ดีกว่าโรเจอร์โหดนะเว้ย ดูทรงแล้วเหมือนจะแพ้ ฝั่งเราไม่มีใครดันป้อมเลย <laughs> โอ้ไม่สวยครับโดนไหม ตายเรียบร้อยครับ เอามีประเด็นแล้ว หนีได้ ไปแล้วสวย
Under attack.
ดูเฟนีดันป้อมตลอดฟังแล้วไม่มีใครดันป้อมเลย
Has been destroyed.
อะไรวะเล่นต้นดันป้อมด้วย
Your team destroyed a turret. Our turret has
เฟนีดันดันแล้วหนีดันแล้วหนีเฟนี ฟังเราไม่มีใครดันป้อมอ่ะ เฟนี offlane ครับ
Your team destroyed a turret.
โอ้โหเฟนี offlane ฮะมานี่ กูจะตาย เป็นไง skill หนึ่งเบน เบามากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย หรือว่าเฟนีออกกรอบวะ ตายหมดแล้วเพื่อนเรา <laughs> เหมือนจะแพ้ดูทรงเหมือนจะแพ้ คงจะแพ้จริงแหละ ใน skill หนึ่งเบามากเลยเมื่อกี้นะดูนะ โอ้ไม่โดนนะตัวครับ โอ้ไม่ แพ้แน่นอนนะผมว่า <laughs> ฝั่งเราไม่มีใครดันป้อมมาดูดิจอห์นสันก็ขับรถวนไปมาวนไปมาไม่ยอมชนสักที เฮ้ยมันต้องดันป้อมด้วยนะ นี่ฝั่งเราเน้นแต่ฆ่าไล่ฆ่าอย่างเดียว ไม่มีใครดันป้อมเลยเฟนี offlane นี่ดันสบายเลยดันแล้วก็หนีดันแล้วก็หนีแกงเจอร์ก็ดันสบายเลย มาดิ ตายแน่เลยผมว่าเฟนีออกกรอครับ ไม่เข้าเลย ยิงว่าดิไม่โดนทั้งตัว <laughs> ฝั่งเราไม่มีใครดันป้อมเลย ต้นเกมไม่มีใครดันป้อมเลย ตายแน่ตายแน่ตายแน่ตายครับเรียบร้อยครับ
An enemy has been slain.
อะไรวะ ถูกใบแล้วไม่มี damage เลย
Killing spree.
โดนนี่เลย <laughs> แพ้แล้วแพ้แน่ๆ แล้วก็จอเฮด มันออก ของแท้งด้วยนะ จอห์นสันออก เป็นเวท <laughs> จอห์นสันออกของเวท เออ ไม่มี damage เลยเอา ออกจากเกมไปแล้วครับงอนสงสัยจะงอน <laughs> งงมากเลยงงกับพวกเขาเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เล่นต่อไปครับ ไม่ยอมดันป้อมอ่ะพวกเรา งงมากเลยทำไมไม่มีใครดันป้อมอ่ะ ไล่แต่ฆ่าอย่างเดียว เฟนีครับ จะถ่ายเฟนี <laughs> โดนเลยดิ ใจเย็นใจเย็น มาดูจอห์นสันไปไหน ตายครับตาย ปล่อยครับเรียบร้อยครับ <sighs> จริงๆเราต้องเล่นดันป้อมด้วยนะไม่ใช่แต่ไล่ฆ่าอย่างเดียวไม่ชนะหรอกถ้าไล่ฆ่าอย่างเดียว ฆ่าแล้วก็ดันฆ่าแล้วก็ดัน ดูฝั่งเราไม่มีใครดันป้อมเลย จอห์นสันขับวนไม่ยอมชนทันทีต้นเกมอ่ะ ได้ดูนี่15 นาทีแล้ว ฝั่งเขามีเฟเนีย ดันแล้วก็หนีเฟเนีย offlane ครับ ดันแล้วก็หนีดันแล้วก็หนี เขาเล่นกันอย่างนี้เฟเนีย offlane เกนเจอร์เป็นตัวป่าเกนเจอร์เป็นตัวป่าไอ้ไม่ใช่เกนเจอร์โรเจอร์เป็นตัวป่า แล้วก็เฟเนีย offlane ครับ ตายหมดแล้วเพื่อนเรา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ อ้าวหลุด2 ตัว เขาเอาหลอดแน่ๆเลย กันไม่ไหวแน่ของเราไม่มีนักยิงด้วย คือทีมเราดีนะต้นเกม และทีนี้ไม่มีใครดันป้อมเลย ฝั่งเขามีแฟนีดันได้ตลอดเลยดันและหนีดันและหนี <laughs> ฝั่งเราไม่มีนักยิงด้วยฝั่งเขามีโรเจอร์นักยิงนักสู้นักยิง และก็เกนเจอร์ด้วยเคลียร์เลนได้ไวเคลียร์หลอดก็ไว พอเราไม่มีตัวเคลียร์หลอดครับ เนี่ยกดบอกให้กดยอมแพ้แล้วไง งอนจอห์นสันออกไปจอห์นสันออกจากเกมไปแล้ว เล่น4 ตัว <laughs> ผมไม่กล้าไปไหนครับ กลัวกรอกแอกปลาอยู่ โอเคกรอกอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้เขาซื้อไว้ ตายสวยครับฆ่าเพนนี้ได้แต่ยูโดราก็ตายนี่หว่า มาดิ โจเฮดเล่นโยนเพื่อนไปหาฝั่งตรงข้ามแล้ว โทร โจเฮด <laughs> โจเฮดเนี่ยเล่นโยนเพื่อนไปหาฝั่งตรงข้ามแล้ว เล่นอย่างนี้ไม่ได้เขาพยายามโยนผมนะ เดี๋ยวต้องซื้อนั่นก่อน ซื้อไอเทมเวท กันโยนนะซื้อกันโยน โจเฮดมันพยายามโยนผม <laughs> นี่ซื้อไอเทมกันเวทก่อนกันโจเฮด ต้องซื้อครับเดี๋ยวเขาโยนผมไปหาฝั่งตรงข้ามอ่ะ เมื่อกี้ยูโดราโดนได้ไหม ยูโดราโดนโจเฮดโยนไปหาฝั่งตรงข้ามอ่ะ <laughs> ตายไหม
Killing spree!
เสียวไว้ครับ
Enemy legendary!
อ้าวแต่ว่าฝั่งเรา นั่นตาย เราไม่มีตัวเคลียร์ด้วยครับแล้วก็จอห์นสันก็ AFK ออกจากเกมไปแล้วงอน <laughs> ทำไงได้
Our inhibitor turret is under attack.
เหมือนจะแพ้นะ ฝั่งเขามีแกนเจอร์ด้วยมีโรเจอร์ด้วยเคลียร์เลนไว ตีป้อมก็ไวครับตีหลอดก็ไว
Is under attack.
โอ้โหมาแล้วก็กรอก จบแน่เฮ้ยโอ้โห slow โอ้โหตายครับโอเคจบพอดี ดีนะที่มีเกาะเกิดนะ <laughs> เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย ทีมไม่ยอมดันป้อม